เฮ้ยโยสวัสดีครับผมคุณผู้ชมครับ วันนี้พี่หมีแล้วก็น้องมาร์เก้
สวัสดีครับ
อยู่ในเกม wealdland food เป็นเกมเปิดร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผมวันนี้พี่หมีกับน้องมากกี้เป็นเจ้าของร้านซูเปอร์มาร์เก็ตตอนนี้มีพนักงานอยู่แค่สองคนนะฮะวันนี้จะเป็นวันที่หนึ่งของการเปิดร้าน ไม่รู้ว่าร้านเราจะรอดหรือเปล่านะมากกี้นะมันจะเจ๊งไหมวะ
เห็นหรือเปล่าเน
เอี่
ย
อแต่ว่าตอนนี้ร้านของเราปิดอยู่นะฮะเดี๋ยวพี่หมีจะต้องทำการอ่านำของไปเรียงเพื่อเตรียมจำหน่ายก่อนนะฮะแต่ว่าเอ้ยมากกี้เราถือของได้แค่ชิ้นเดียวอ๋อตะกร้า
ถือตะกร้าแล้วก็เอาไปกดได้เลย
พี่หมีเอากระต้าด้วย
ตะกร้า
ตะกร้าเออถืออะไรมาวะเนี่ยอ๋อนี่เป็นเป็นกัมนะฮะหมากฝรั่งอ่าเดี๋ยวพี่หมีเอาหมากฝรั่งวางไว้ชั้นสองนี่ลูกค้าจะได้หยิบง่าย
เราต้องเอาของไปทิ้งในป่านะฮะ
ๆฮะใช่เหรอ
เพราะว่าเรายังไม่ได้ซื้อถังขยะนะฮะ
อ๋อร้านเรายังจนอยู่นะฮะยังไม่มีทุนที่จะซื้อของเท่าไหร่เลยตอนนี้มีอยู่แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดดอลลาร์ฮะแปดสิบเอ็ดบาทแล้วกันนะง่ายๆนะอันนี้อ่า potato chip นะฮะเป็นกระปุก potato chip เอาวางไว้ด้านบนดีกว่านะฮะชั้นสาม
เฮอร์ชี่
อ่า เฮอร์ชี่เฮอร์ชี่ต้องไปแช่เย็นเลยนะหนูมาเก้
เคร
อ่าประกายไฟปรุงรสนะฮะอะไรว่าประกายไฟปรุงรสน่าจะเป็นโซดานะฮะโซดาแบบเป็นน้ำผลไม้อะไรอย่างงี้ป่ะ
วาง ของทีละชิ้นนะคะ เราต้องใจเย็นๆนะฮะ
ใช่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 มันวางของ
จะได้สวยๆ
เออมันเรียงของได้ทีละชิ้นเองอะอ่ะเอ้ายังไม่หมด
ผมไปเอาอันต่อไปก็คือโบรอนยา
ยังวางไม่หมด โบโลญญาโบโลญญาต้องแช่เย็นไม่งั้นเดี๋ยวเสียของขายมีแค่นี้เปิดร้านแล้วเหรอ
หรือว่าเราจะซื้อของก่อน
<laughs> ไหนอะมากกี้ซื้อตรงไหนพาพี่หมีไปซื้อของก่อนดิสั่งสั่งของเพิ่มเราต้องสั่งของเพิ่มอา
อ่า ต้องขอ่โทษคนด้วยนะฮะ เพราะว่าเงินเราไม่มีเลยฮะ ซื้อของหนึ่งอย่าง
<laughs>
เงินจะหมดแล้วฮะ
อุ้ยมากกี้เอาคุกกี้เค้กพี่หมีว่าขายดีแน่เลยนะ
คุกกี้เค้กเรามีเงินไม่พอนะสิ
หรองั้นเอาไอศครีมก็ได้ไอศครีมสตรอเบอรี่แล้วกัน
เครเอาเลยเอาเลย
มากกี้สั่งมาเลยไอศครีมสตรอเบอรี่
ไอศครีมสตรอเบอรี่
yes
กับหมากฝรั่งละกัน หรือว่าอะไรดี
มา มาฝรั่งเรามีแล้วเอา pretzel มาก็ได้ pretzel pretzel
ครีมมาแล้วครีมมาแล้ว เราต้องรีบอย่างด่วนนะคะ เพราะว่าไอศครีมมันจะพี่มีออกมาเลยเก็บเร็วเก็บเร็วเก็บสตรอเบอรี่
อ้าว เฮ้ยมันจะละลายแล้วมากกี้ไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วอุ้ยมีลูกค้าเลยนะ
เฮ้ย เรายังไม่ได้เปิดร้านเลยอะเอาเปิดแล้วเหรอ
ได้เปิดแล้ว
<laughs> ลูกค้าแป๊บหนึ่ง อ้าวใครใครกดเปิดร้านวะ
ไม่ทันแล้ว
อุ้ยโอ้โหโอ้โหคนเต็มเลย มากกี้
โอ้คนเต็มเลย คนอ่าอันนี้เอาเฮอร์ชี่ช็อกโกแลตนะครับแล้วก็
โอ้ยเดี๋ยวลูกค้าโอ้โหลูกค้ามาแล้ว โอ้ยลูกค้า
แล้วก็สุด
โอ้ยมากกี้ไอติมขายดีเห็นไหมมีคนซื้อไอติมแล้ว
นะฮะ เราแค่เพิ่งซื้อไอติมมาก็มีคนเอาไอติมไปแล้วเหรอเนี่ย
เออ ใช่ไอติมขายดีนี่มีไอติมอีกแล้วโอ้โห
โอ้โห
คนชอบกินไอติมว่ะ
คนนี้ซื้อแต่ช็อกโกแลต ระวังเป็นเบาหวานนะครับซื้อแต่ช็อกโกแลตบาร์
อันนี้ยี่สิบหกบาทครับผมทำไมถูกจังเลยวะร้านเราขายของถูกจังเลยมากกี้ <laughs> โอ้มันซื้อตั้งหลายอี้ย่าง
อันน อ่านะฮะแล้วก็น้ำผลไม้นะฮะ
อ่า
แล้วก็ชิปอีกแล้ว
หมากฝรั่งสองบาทเองเฮ้ยมากกี้เราขายของถูกจังอะ <laughs>
มาฝรั่งบาทอุ้ยเรามีเงินเยอะอยู่นะ
นี่ นี่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตหรือโรงทานวะเนี่ยขายของถูกถูก โอ้ไอ้นี่ซื้อแต่น้ำผลไม้อ่ะเออ
นี่เป็นช็อกโกแลต
น้ำผลไม้สามขวดถูกจัด <laughs> อุ้ยโบโลญญาขายออกว่ะ
ลูกค้า แค่ บาร์สองอันเหรอนี่
อันนี้กินโบโลญญากับหมากฝรั่ง อร่อยวะเนี่ยคือยังไงเอาหมากฝรั่งยัดไส้เหรอ
ไม่รู้สิ
โอ้ไอ้นี่ซื้อโบโลญญาสามอันละ หมากฝรั่ง โอ้ว
ระวังเป็นค่าได้ครับซื้อของเย็นเยอะไป
เออ ลูกค้าพี่หมีคนนี้ซื้อแต่หมากฝรั่งกับโบโลญญานะฮะ
ลูกค้าของผมซื้อแต่เลมอน
เอออันนี้
เครื่องดื่มปริมาณสี่อัน
โอ้ยนี่ลูกค้าหงุดหงิดว่ะเฮ้ยมากกี้ ดูดิ
ผมจัดการให้พี่หมีไปเลยพี่หมีไอศครีมเหลือแค่อันเดียวแล้วไปดูดิ
ฮะ ใช่ เอ่อรู้สึกว่า พี่หมีกับน้องมากกี้สองคนจะทำงานไม่ทันนะฮะ
ใช่ฮะดูเวลาสิฮะ
โอ้ยของหมดสต็อก <laughs> ขายไม่ทัน
ของหมดสต็อกขอโทษด้วยนะฮะ
เอ อพนักงานสองคน ทำไม่ทันนะฮะ มากกี้พี่หมีว่าเรา รับสมัครพนักงานเพิ่มสักคนสองคนดีกว่ามั้ง สองคนดูแลร้านไม่ทันนะครับเดี๋ยวร้านจะเจ๊งเอานี่พี่หมีรับสมัครพนักงานมาเพิ่มอีกสองคนมีสี่คนแล้วเย่
ให้เดา
อันนี
เย้
้
เย่
น้องพาวจะทำหน้าที่อะไรคะ
หนูจะเป็นคนทำแคชเชียร์ค่ะ แล้วก็
อ่า
ว่าลูกค้ามีปัญหาก็จะไปคุยกับลูกค้า
โอเคดีมากแล้วพี่อัญญาล่ะครับผม
คงจะได้แคชเชียร์ค่ะเพราะเล่นยังไม่ค่อยเป็นเลย
<laughs> พี่อัญญาเป็นแคชเชียร์อย่างเดียว ถ้างั้นน้องมากกี้เป็นฝ่าย store แล้วกันเนาะนะ
จ้ะ ฝากสอนด้วย
ใช่ครับ
โอเคมากกี้เป็นฝ่าย store
แล้วพี่หมีทำหน้าที่อะไรล่ะคะ
พี่หมีจะเป็นผู้จัดการร้านเองโอ้โห คอยดูร้านดูแลร้านไม่ให้ร้านเราเจ๊งเอ้ย
โอเค
โอเคถ้างั้นเราพร้อมแล้วเราเปิดร้านได้
เ
เปิดเลยเปิดร้านเลยเปิด
เออเปิดร้านแล้วไปทำงานว้ายไปทำงานว้ายโอ้สวัสดีครับ
เลย
ยินดีต้อนรับค่ะ
คุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
ร้านเรายินดีบริการ
โอ้ร้านพี่หมียินดีต้อนรับ
รับอะไรดีคะ
ลูกค้าตัวสูงจังเลยนะคะ
ลูกค้าใส่หมวกอะไรวะมีดอกไม้บนหัวด้วย โอ้ลูกค้าคนนี้แม่งน่ากลัวใช่ไหมอ้าวพี่อัญญาลูกค้ามาแล้วพี่อัญญา
โอเค
แล้วทำไงคะสวัสดีค่ะ
คิดตังค์สิคะ
มีขนมปังนะคะ
อืม
แล้วก็แตะแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็มีไอศกรีม
มากกี้สั่งอะไรครับ
เปล่า
สวัสดีค่ะ
ครับ
รับน้ำอัดลมเหรอคะ
เฮ้ย เกียร์หนึ่งไปไหนเนี่ย
อ๋อไปไปดูปัญหาของลูกค้าอยู่ค่ะ
ไหนคะ
อ๋อโอเค
ค่ะ
คะ
รับสปริงเกิลนะคะหนึ่งกระป๋อง
สองบาทเก้าสิบสองสตางค์ค่ะ
สองกระป๋องนะคะ
ขอบคุณนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ประมาณ โอ้สปริงเกิลนี่ลดราคาหรือเปล่าก็ขายทีละสองบาทเอง
เจ๊งแน่ร้านกู
อันนี้ใครตั้งราคาล่ะคะ
ใครล่ะคะ สปริงเกิลแค่สองบาทเองอะ
อุ้ย
โอ้ลูกค้าเยอะจังเลย
โอ้ย
ผมขออนุญาตสั่งของนะครับ
มากกี้จะสั่งอะไรมา
โปเตโต้ชิพ
เออ
โอเค potato chip เราหมดแล้วสั่งเลยดีมากมากกี้ดูแลสต็อกด้วย เว้ย <laughs> ปีมนุษย์ต่างดาวเข้าร้าน
นั่นมาจากดาวไหนคะ
อันนี้ร้านเราตั้งอยู่ที่ดาวอังคารได้ไงทำไมมีทุกแบบเลยเนี่ยอุ้ยมีทหารเข้าร้านด้วยวะเฮ้ยเมื่อกี้นี่อะไรอ่ะทำไมใส่ไม่ได้อ่ะแพ็กเกจ
ค่ะ
อ้าว
แคปซูลอะไรเนี่ย
พี่หมีปล่อยลงก็ได้ครับเพราะว่ายังไม่มีใคร
อ่า
เอะลูกค้ามีปัญหาอะไรหรือ้เปล่าคะ
โอ อื
อ้าว
ม
มีคนรับแทนแล้วไม่เป็นไรก็
โอ้ย ครีมถ้าจะหมดแล้วนะคะ
เทียนย่าขายของเร็วๆตัวอะไรวะเนี่ยเข้าร้านกูเนี่ย สี่ทุ่มแล้วห้าทุ่มแล้วเราปิดร้านแล้วนะ
ค่ะ
ปิดร้าน
เย้
เดี๋ยว
ปิดร้านแล้ว
ค่ะไม่เป็นไร
เย่ ลูกค้าท่านใด
ตอน ใจ
ชำระเงินยังไม่เสร็จกรุณามาที่แคชเชียร์ด่วนนะคะ
โอ้โหนี่คอลเซ็นเตอร์เก่าตุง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 
เออ ลานจอดรถกำลังจะปิดแล้วด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับเกม wealdland food นะฮะสำหรับวันนี้พี่หมีแล้วก็ทีมงานร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ บอกได้เลยว่าเป็นการทำงานที่วุ่นวายมากๆเลยนะครับผมก็ในชีวิตจริงมันก็จะวุ่นวายแบบนี้แหละนะฮะของการทำงานนะครับผมแต่ก็สนุกดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวแก๊งพี่หมีขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
บ๊าย
บ๊าย
บาย
บาย
บายค่ะ
เย้บ๊ายบาย
เย้ เย้
บ๊ายบาย